สวัสดีครับสวัสดีครับผมตี Thunderbike นะครับ วันนี้นะครับพี่ตีก็จะพามารีวิวนะครับ Ducati Scrambler400 Sixty-Two ปี 2016 ของแต่งจัดเต็มคันนี้กันครับผมแต่ก่อนที่เราจะมารีวิว ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ร้าน Thunderbike พระราม 5 จังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือ 2 คุณภาพดีและราคาถูกนะครับกว่า 130 คัน ร้านพี่ตีครับมีบริการหลังการขายเรากล้ารับประกันตัวรถทั้งคัน 1 เดือนเต็ม เรามีบริการจัดไฟแนนซ์รถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศ ที่สำคัญครับเรามีบริการขนส่งรถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศด้วยเช่นกันนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเราจะพามาชมเลยว่ารถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่แต่ที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถใช้มือเดียว เลขไมล์คันนี้ครับต้องบอกว่าวิ่งมาเพียงนะฮะ 2,296 กิโลเมตรแท้ครับของแต่งจัดเต็มมีอะไรบ้างนี่ครับตุ้มไฟแฮนด์แต่งนะครับปลอกแฮนด์แต่งจาก RZM Racing มือเบรกมือคลัตช์แต่งครับจาก RZM Racing เช่นกันนะครับนี่นะฮะ นี่ครับโอ้โหของแต่งจัดเต็มนะครับกระจกมองข้างแต่งนะครับผมนี่ฮะรถสภาพสวยใส คันนี้เป็นแฮนด์แต่งด้วยนะครับและที่สำคัญครับขาดไม่ได้นี่คือกันสะบัดแต่งนะครับพร้อมขายึดจาก Ducabike นะครับนี่ฮะ ฝาถังน้ำมันแต่งนะครับต้องบอกว่าชุดนี้เป็นชุดเดียวกันกับนี่เลยฮะกันสะบัดเลยมา สวยงามมากๆรถคันนี้เป็นรถสีเดิมโรงงานทั้งคันสติกเกอร์ warning นี่อยู่ครบนะครับ เบาะนั่งแต่งนะครับนี่ครับลาย diamond cut เดินด้ายสีแดงนะครับพร้อมตุดมดด้านหลังโอ้โหหล่อมากๆนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับโอ้โหนี่ชิวหน้าแต่งนะครับท่านผู้ชมครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างแต่งนะครับเป็นแบบ LED นะฮะโคมไฟหน้าเดิมสวยใสมากๆท่านผู้ชม นี่ครับบังโคลนหน้าแต่งนะครับยางหน้าหลังเดิมติดรถจากศูนย์โอ้โหสภาพดอกยางเต็มๆกันล้มล้อหน้าแต่งกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะครับ มาพร้อมกับนี่ครับไฟทับทิมด้านหน้า นี่ครับโอ้โหหน้าเครื่องแห้งสวยใสไม่รู้จะติยังไงเลยครับท่านผู้ชม กันล้มด้านข้างแต่งนะครับแต่ง นี่ครับตัวเครื่องครับโอ้โหแห้งสวยเดิมนะครับน็อตเดิมทุกตัวครับไม่มีรอยล้มเลยนะครับ นี่ครับฝาปิดน้ำมันเบรกก็แต่งนะครับจากไบเกอร์นะครับอุ่นเฟรมแต่งนะครับคาร์บอนแท้ อันนี้สำคัญครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก TWOBROTHERS นะครับ Black Series จะมาฟังเสียงกันครับ โอ้โหลั่นๆเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะกระปุกน้ำมันเบรกสวยใสมากๆนะครับ พร้อมนะครับกระเป๋าด้านข้างแต่งนะครับจาก Next นะฮะ โอ้โห ท้ายสั้นแต่งนะครับนี่ครับทะเบียนยัดซุ้มด้านหลัง ไฟเลี้ยวคู่หลังนะครับแบบ LED นี่ครับโอ้โหนี่เป็นท่อแท้เลยนะครับ จานเบรกด้านหลังมาพร้อมกับตัวเบรก ABS คาลิปเปอร์หลังเดิมจาก Brembo ยางด้านหลังครับเต็มๆครับ บั้นท้ายครับนี่ครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับศูนย์ตรงแน่นอน ทะเบียนสวยครับผมนี่ฮะ5กย5กรุงเทพมหานครพี่ตีให้ไปเลยครับ นี่ฮะโซ่สเตอร์เดิมๆสวยๆสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวย แข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้ม อุดจานไฟแต่งนะครับนี่ฮะโอ้โห พักเท้าฝั่งซ้ายไม่มีแตกหักคันนี้มีตีนเป็ดด้านล่างแต่งมาให้ด้วยนะครับ คีบเครื่องสวยนะครับไม่มีแตกหักไม่มีล้มนะฮะ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีเยิ้มนะครับไม่มีรั่วซึมนี่ครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวย คาลิปเปอร์ฝั่งซ้ายไม่มีรอยเลยนะฮะ จานเบรกด้านหน้าครับเต็มๆเลยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS รถคันนี้ครับพี่ตีให้ไปเลยฮะสภาพนี้อยู่ที่ 95% นะฮะเหมือนได้รถใหม่พร้อมของแต่งจัดเต็มทั้งคันครับ แล้วคันนี้ครับเราเปิดราคาไว้อยู่ที่ 189,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามมาได้เลยครับเรามีที่ปรึกษาการขายครับคอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่ ตอนนี้จะมีโปรโมชั่นครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์สุดท้ายนี้ครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้พี่ตีขอฝากเข้าไปกดติดตามฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Channel Thunderbike ของเราด้วยขอบพระคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ